จะสักกี่ปีให้รอตรงนี้ก็รอได้
สบายดีจ้ามื้อนี้เราสิมาเฮ็ดเสฉวนเลยค่ะ สบายดีจ้ามื้อนี้เราสิมาเฮ็ดเสฉวนเลยค่ะพี่น้อง อันนี้เขาเรียกว่าทำอะไรนะ
สวัสดีทุกคน
ลูกชิ้นเอ้ยไม่ใช่ อันนี้เขาเรียกว่าร่อนฮอทดอกค่ะ
มื้อนี้สาวหล้าให้น้องสาวเพิ่นเปิดคลิปให้เนาะ มื้อนี้เพิ่นสิมาเฮ็ดเสฉวนจ้า เสฉวน เสฉวนมันก็มี อันนี้คือ มีทั้งแจ่ว
แจ่ว
แล้วก็มีเส้น มีฮอทดอก มีลูกชิ้นเนาะมื้อนี้พี่น้อง สิมาเฮ็ดเสฉวนกิน แจ่วก็คือแจ่วมาจากจีนเนาะ แบบว่าเขาเอิ้นว่าหม่าลาดเนาะ ประมาณนี้มั้งพี่น้อง เราก็บ่รู้เด้อ มื้อนี้เพิ่นก็สิมา
เจ็บแต่กันเลยนะ
อันนั้นมาตัดตอดเป็นเป็นตอดเนาะ ลูกชิ้นฮอทดอกหั้นนะพี่น้อง เดี๋ยวน้องละสิให้เบิ่ง อันนี้คือฮอทดอกของเราพี่น้อง แล้วก็มีเส้นนำเนาะ เราสิมาเฮ็ดเสฉวนจ้า
เดี๋ยวปล่อยเลย
มีลูกชิ้นนำ นี่ลูกชิ้นของเรา นี่คือผักบงผักบงเต็มคาราเบลเลยเราสิมาเฮ็ดเสฉวนเนาะ ไผยังบ่ทันเคยเห็นเสฉวนแหน่ ยกมือด่วนๆเลยจ้า นี่เลยสิมาเฮ็ดเสฉวนกิน เพิ่นก็กำลังสิมา แบบว่าเราสิมาตัดครึ่งอิหยังหั้นนะพี่น้องให้มันได้หลายเนาะ ถุงละสามสิบห้าพันกีบ สามสิบห้าพัน สหกพัน สิบพันพี่น้อง ผักอันนี้คือเราเก็บมาแต่สวนเราเองเด้อ สวนยั่วๆเลย อันนี้ผักบงเนาะ ให้น้องสาวเพิ่นเป็นแม่ครัวมื้อนี้นะ มื้อนี้เพิ่นมาเป็นเสฉวน
มันสิรอด เดี๋ยวไม่ใช่มาเป็นเสฉวน
<laughs> เพิ่นมาเป็นแม่ครัวให้เนาะ
เป็นแม่ครัวค่ะเฮ็ดเสฉวน
บ่รู้ว่าสิรอดหรือจั่งใดบ่รู้ ท่าเบิ่งต่อไป มาทุกคนเราสิพาทุกคนมาเฮ็ดอันนี้เลย มาแบบมาสังรวมผักของเราเนาะ สิมาจัดการประเภทผักพืชแล้วก็ ลูกซอกลูกชิ้นเนาะค่ะสิมาผ่าครึ่งอิหยังหั้นนะพี่น้อง โอ้ยน้องหล้าอยากแบบอื้อหือเสียใจมากเลย น้องหล้าเฮ็ดคลิปเมื่อวานนี้นะพี่น้อง น้องหล้าว่า ถ้าบ่าวไทยมาเสียหญ้าซอยชาวลาวเลยเด้อ พอดีมีบ่าวไทยคนหนึ่งคอมเมนต์ว่าให้น้องหล้าถ้าอีกจากห้าสิบปีร้อยปีว่าซ่านบ่าวไทยจังสิมา โอ้โหบ่ให้ท่าปานนั้นติ สามปีหนึ่งสองปีบ่ได้วะ <laughs>
นี่บ่ราว
ในเมื่อบ่าวไทยคอมเมนต์แนวนั้นแล้วน้องหล้าก็น่าจะบ่มีหวังสิได้ท่าบ่าวไทยให้มาซอยเสียหญ้าแหละ มาเด้อสิพาพี่น้องมากินเสฉวนแทนในเมื่ออกหักจากบ่าวไทย เฮาก็สิมากินเสฉวนว่าซั่นเพราะว่าบ่าวไทยเพิ่นว่าให้น้องหล้านี้
ประมาณ
ถ้าอีกจักห้าสิบปีร้อยปีเนาะถ้าไปเพิ่นว่า เพิ่นว่ารอเถอะเพิ่นว่ารอให้ถึงห้าสิบปีร้อยปีเพิ่นว่าบ่าวไทยก็บ่มาว่าสิอื้อหือทุกคน บ่มาแท้ว่าแต่เราดูมันได้กินก็เก่ง มาเฮ็ดเสฉวนนำกันเด้อพี่น้องเด้อ เสฉวนลูกชิ้นบ่มีหยังเลย ลูกชิ้นปลา
หรอเก่าเสามี มีนิสัยเตเตเต มันก็สิบสองเออสิบสอง ไม่เตดิ
นี่ไง
นี่เพชรเต้นหาสาว
นี่ค่ะมาซอยน้องสาวเพิ่นมาแต่เฮ็ดเวียกเนาะเพิ่นก็ กำลังสิลงไร่ลงนาเนาะพี่น้อง มื้ออื่นพวกเพิ่นก็สิไปนอนนาเนาะแต่ว่าน้องลาบ่ได้ไปค่ะเสียหญ้าอยู่ พวกเพิ่นไปหว่านตะกร้าก็ เลยบ่ได้ไปนำพวกเพิ่นเนาะ เพราะว่าน้องละคาไปเสียหญ้าเนาะยังบ่ทันแล้วเสียหญ้าหั้นนะ น้องลาให้บ่าวไทยมาซอยเสียหญ้าก็ เลยได้คำตอบแบบว่าให้น้องลาถ้าอีกจักห้าสิบปีร้อยปีว่าซั่น เสียใจแฮงว่าสิ
เพื่อนมันเออ ไม่เก่งมอยนั้นจะสตาร์ จะบา จะสวนไหน
อ่าโลด
เกโรน้ำกิน มันจะเปิดเกียร์ยามองเงี้ยนี่จะไปแบบมุจาไป จาไพ ละนอนมะนอนอีจึเลย ไม่จึนอนไหน
นี่จือเลยจือความอื่นเลย นะพี่น้องเฮาเฮ็ดแล้วแหละอันนี้ลูกชิ้นแล้วมันดอกเฮาก็ใส่ถุงแบบนี้เนาะ แล้วเฮาก็สิมาซอยผักเฮาต่ออันนี้มีแต่ผักบุ้งล้วนๆจ้า ซอยผักต่อบัดนี้ ผักก็เฮาก็สิมาตัดแบบนี้เอาเลยเนาะ แบบง่ายๆเลย ง่ายๆสไตล์วัยรุ่นว่าซั่น มาซอยผัก
วายของครัว
มีแต่ผักบุ้งเนาะพี่น้องบ่มีผักหยังเลย ผักบุ้งหลังบ้านอันนี้คือแบบเฮาบ่ได้ซื้อ เฮาไม่ได้ซื้อนะคะอันนี้นะคะทุกคนคะ ฉันเป็นคนแบบนี้
ตอนอาแคทจะห้าโมงกำลังเมื่อ ใช่จะอารมณ์
ซอยผักแล้วเฮาก็สิไปค้างหม้อเฮ็ดน้ำซุปนะคะ ทุกคนแล้วเฮาก็สิพากันกิน กินข้าวแล้วจังสิพากันกินเสฉวนเนาะกินเสฉวนยังต้องกินข้าวอีกได้พี่น้อง ย่านมันบ่อิ่มว่าซ่าน
หืม อันนี้อันนี้สนอนที่กว่าอาเช่คุยบาร์ไง
ย่านมันบ่อิ่มหั้นนะ ย่านว่ากินแต่เสฉวนแล้วบ่อิ่มเนาะเพราะว่ามันหลายคนหั้นนะครอบครัวใหญ่เนาะ ปิดกล้องเลย เฮ็ดเสฉวนแบบบ่มีหม้อเนาะบ่มีหม้อร้อนเฮาก็ต้องมาใส่ หม้อแบบใส่ไฟเลย อันนี้คือเฮาใส่น้ำซุปลงไปแล้วเด้อเฮาก็ใส่เกลือแป้งนัวขนอกขนอเนาะแล้วก็มาใส่แจ่วเสฉวนนะคะ ทุกคนมันก็สิออกแบบเผ็ดๆหน่อยนะ นี่เลยหน้าตาก็สิประมาณนี้เดี๋ยวเฮาก็สิมาใส่ นั่นนี่อันนี้คือ หน้าของเสฉวนนะคะ ทุกคน นี่เลยค่ะ เป็นจั่งใดเป็นตากินอยู่บ่ เดี๋ยวเราก็สิมาใส่ลูกชิ้นฮอทดอกลงไปนำจ้า ถ้ามีตีนกอตีนไก่ก็ใส่เด้อเนาะแล้วแต่มักเลยจ้ะ แล้วแต่ผู้มักใส่หยังก็ได้ใส่ปูใส่ปลาก็ได้ แต่ว่าเราสิใส่ลูกชิ้นกับฮอทดอกนะคะ นี่เลยเราก็มาใส่ ลูกชิ้นกับฮอทดอกลงไปจ้า มาต้มเนาะ ถ้าเรามีหม้ออันนั้นเราก็ใส่ หม้อร้อนเนาะพี่น้อง อันนี้เราบ่มีเราก็มาดังไฟแบบนี้เราก็มาใส่แล้วเราก็ใส่ผักแล้วก็ใส่ชิ้นเส้นร่อนนำหลังนะ เฮ็ดเสฉวนไผมักอ่าใส่เนื้อก็ใส่ได้เด้อพี่น้องบ่ว่าจะเฮ็ดใส่ปูใส่ปลาหรือว่าใส่อันนั้นก็ได้แล้วแต่เนาะ นี่น้องหลาก็ใส่ลูกชิ้นกับฮอทดอกประมาณสองถุงจ้า หน้าตาก็สิได้ประมาณนี้เลย เดี๋ยวเราสิพาทุกคนมานั่งกินนำกันเนาะ ว้าว ลูกชิ้นเยอะมาก เราสิมาเติมน้ำตาลค่ะ ดินนั้นเลยแต่บันไดนิดหน่อย นะ เติมน้ำตาลลงไป เพิ่มความแซ่บ นี่เลยหน้าตาก็สิประมาณนี้เดี๋ยวเราสิใส่ผักลงไปแล้วก็ใส่ เส้นลงไปแล้วก็กินได้เนาะ นี่
บอกซะแล้ว
มาซิมละ นี่เลยทุกคนเรามาใส่ผักเลยจ้า เสสวนหม้อใหญ่ <laughs> เสสวนหม้อใหญ่มาซ่านเต็มคาราเบลเลย นี่พี่น้อง กินหลายคนก็แบบนี้เลยเนาะ บ่ต้องหาใส่หม้อฮ้อนหม้อหยังดอก สามสิได้กินคันว่าหม้อฮ้อนหั่นนะ คนหันเต็มดู เราต้องแบบใส่แบบนี้เลย ถ้าหม้อฮ้อนพอดีสอดแจงเพื่อสิได้กินบ่แม่นเรื่องง่ายๆว่าซ่าน เราต้องใส่หม้อใหญ่แบบนี้เลยทุกคน ดูหน้าตาของมัน ตาแบบนี้เลยค่ะ ใส่ผักเยอะๆแล้วเราก็ใส่เส้นร่อนลงไปมันก็อร่อยมาก นี่ คือหน้าตาเสฉวนของเราวันนี้นะคะ เสฉวนหม้อใหญ่ๆค้างใส่นี่เลยหน้าตา
ทงสเต
เสฉวนค่ะทุกคน
เร เรเตยศเจาะเสียกรถ มามาไม่เกิดรับเงืยศทำเอยศไปเจสินดาสุจุ่มมาไม่เกิดอำเจว
กินหลายคน เจ้ามาหันไปอ่านมา
บจีพันป่า อ่าอินลิใจ มา
มาค่ะทุกคน
หมอตาไอ้ไปมององ
มากินเสฉวนเสฉวนหรือข้าวเปียกกันแน่คะไม่รู้แล้วอันนี้ <laughs> เด้อทุกคนกินน้ำกันเด้อ
ปากคลิปแล้ว มันจะปัดบุกแก้วอ่ะ เป็นเตบุกแก้วคล่อง
หน้าตาก็บ่ค่อยดีปานเด้อ
มาเล็บเงาใจละเข้า
มึงเร็วแหละใช่งาเร็วปลาเนี่ยบ่ให้
มามากินมืด มืดมาก
บ่เอ้ยชื่อ
คนเจ้าของอยู่ลำไหนบ้านดีใจลูก
ลำไรละกาเคยจืมกระเสียบเลิศคนหยอกอยู่ที่ยามเปิ้ล
<laughs>
ทันตามเอิงเอก
กันละลุลำหรือเปล่า
มันได้เจาะเดบเบิร์นเนี่ยแม่น ต้องเล่นกันอยู่เนาะ
ลกส่งบัตร
ไม่ยื้อดังอ่ะ
เอ็นพนุยันล่ะเจออันเดียวเปล่าไอ้ไม่ใช่เชิญใช่ไหมวะ
ที่ตั้งจอกกันนี่เนี่ย มันตื่น มันเจาะอยู่เดี๋ยว
ยกตัดเร็ว
แต่แต่แต่
ตอนเช้า
เปิ้ลใจน้ำเลยไหม
ว่างาบรอนเนาะอังตะกมุม
เอาวัดไม่ให้ จอกนะ
อันชงาเร็วปลาไง เลยยกฮะเวอร์ ระยะละหันล่ะ เออเลย
มันกดจัน รอมาจัน เอามาตกมา ยอมมาแล้วเป็นนั่นจะเอาไปมาเสีย
ทีมงานกินเสสวน
จะจุดเนาะ